สวัสดีค่ะ Good afternoon นะคะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณจะสี่โมงแลงแล้วนะคะ แม่บ้านก็ต้องทำการทำกับข้าวนะคะ วันนี้เราจะทำอะไรนะคะ มาดูกันมื้อนี้นี่ตับไก่นะคะ แม่บ้านสิผัดพริกแกงนะคะ ตับไก่อ่าอบซี่โครงหมูกับข้าวสวยเฮานะคะ เดี๋ยวทำการผัดกันเลยค่ะ เราก็ทำการผัดกระเทียมกับน้ำมันนะคะเดี๋ยวแม่บ้านจะใส่พริกแกงลงไป ตอนนี้เราก็ผัดพริกแกงนะคะ พริกแกงแม่บ้านยังบ่หลายนะ เดี๋ยวแม่บ้านจะเติมน้ำจักน้อยหนึ่ง เอาไก่เราลงไปผัดนะคะตับไก่เรานะคะ เอาไปผัดแม่บ้านเติมน้ำน้อยหนึ่งแล้วเอาไก่ลงไปผัด เราก็ปรุงรสตามใจชอบนะคะนี่เครื่องปรุงเฮานะคะ ซอสหอยซีอิ๊วขาวสินะ เติมน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ รอให้ตับไก่สุกก่อนนะคะ เราถึงจะเอาผักลงไปผัดนะคะ เอาผักลงไปผัด เราก็เทผักลงไปนะคะ สุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ดับไฟนะคะ พร้อมทาน เดี๋ยวแม่บ้านหุงข้าวก่อนบานนี้พอบ้านเรามาถึงบ้านแล้วเราก็สิย้ายอันนี้เข้าไปให้นะคะก็สิแกะ แกะพวกอีหยังออกเตรียมเข้าไปในห้องครัวเฮานะคะโอ้ยอันหนักมากเลยนะคะหนักหนัก
On your fingers between this one, yeah.
เรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าที่เข้าทางเตรียมพร้อมที่จะใช้งานแล้วก่อนอื่นเราก็จะไม่ลืมที่เซ็นใบรับประกันก่อนนะคะ ส่งใบรับประกันสิบปี เรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารเย็นเราก็spare rib แล้วก็ผัดตับไก่นะคะข้าวกำลังหุงนะคะ อันนี้ก็ทดสอบ washing machine ว่าน้ำมันจะมีน้ำไหลออกมาไหมนะคะ เวลาพ่อบ้านไม่อยู่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วแม่บ้านก็สิไปแต่งตัวนะคะ เตรียมตัวไปทำงานนะคะ ลงมาพอดีข้าวก็สิสุกก็สิกินข้าวแล้วก็สิไปทำงานกันนะคะแม่บ้านก็ไปแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมตัวจะไปทำงานนี่ก็อาหารแลงเฮานะคะแม่บ้านก็สิกินก่อน ลูกกับสามีเขาก็สิหากินทีหลังเพราะว่าแม่บ้านก็หุงข้าวเฮ็ดกับข้าวเรียบร้อยแล้วค่อยว่ากันนะคะนี่แหละค่ะชีวิต กินเสร็จเราก็จะไปทำงานจะแวะไป post office ก่อนเพราะว่าสิไปส่งของนะคะอยู่ eBay ที่ขายนิดๆหน่อยๆนะคะ กินข้าวก่อนนะคะ ถึงที่ทำงานแล้วนะคะ ถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ แม่บ้านก็มาจอดรถหมอง car park ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะคะก็บ่ได้มืดมากหรอกแต่ว่ามันก็สิเริ่มเข้าหน้าหนาวแต่ก่อนเห็นแสงแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังเห็นอยู่แต่ว่ามันสิเริ่มมืดลงเร็วจังซี่มันสิมืดเร็วนะตอนนี้ก็อีกประมาณสิบนาทีหกโมงนะคะเดี๋ยวแม่บ้านก็สิเดินเข้าไปในตัวอาคารแล้วนะคะนี่ก็มื้อวันนี้ก็ทำ twilight เหมือนเดิมนะคะเลิกกลับเมือบ้านคือเก่านะคะคืนนี้ก็โอเคนะคะเนี่ยค่ะชีวิตของสาวร้อยเอ็ดนะคะ ชีวิตในอังกฤษชีวิตไปทำงาน ก่อนสิไปก่อนสิมาก็เลยไปแวะ post office ก่อนนะคะเพราะว่าไปส่งพัสดุ แล้วก็ไปซื้อน้ำตาลซื้อหยังนิดหน่อยนะคะ มันเบิดอะไรค่อยพอกันนะคะ สู้ๆเย็นนี้สู้ๆค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เลิกงานแล้วนะคะกำลังเดินกลับบ้าน สังเกตนะคะ แม่บ้านเปลี่ยนเสื้อสีใหม่นะคะ ตอนมาทำงานใส่สีขาว ตอนกลับใส่สีน้ำเงินเป็นหยังติเพราะว่าผู้ป่วยแล้วล้มบาดหัวเราเลยฟาดใส่พื้นหัวเราหัวเลยบาด แม่บ้านกับนางพยาบาลก็เลยซอยกันพยุงเลาขึ้น บาดบ่เห็นว่าข้อศอกเลาบาดพร้อมแหม มันเลยมาตำอยู่ลอดท้องกับเอ่อเพราะว่าแม่บ้านใส่แต่กลับบ่ได้ใส่เอพรอนนะที่เป็นพลาสติกมันฟ้าวนะฟ้าวแล่นไปเอาผู้ป่วย เลือดเราเลยถืกเสื้อแม่บ้าน แม่บ้านก็เลยได้ไปเปลี่ยนเสื้อใหม่นะคะ ตอนนี้ตีหนึ่งครึ่งนะคะ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ เริ่มเย็นละหนาว เดินไป car park เฮาแสงจ้าๆนั่นก็ car park นะคะ พอดจักหน่อยว่าซั่นเถาะอันนั้นก็เป็น car park แต่ว่า car park แม่บ้านเป็น <laughs> เป็นลานกว้างซื่อๆนะคะ เอานะคะ กลับไปกะสิไปอาบน้ำหาอะไรกินนิดหน่อย แล้วก็จะนอนนะคะ เบิ่งว่ามื้อนี้มีกวางบ่ มีกวางมีกระต่ายบ่มื้อนี้แจ้งกว่าซุมื้อจักหน่อยอยู่นี่หม้องเราเดินไปกันนะคะ ถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกคนเขาหลับกันแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ตีสองแล้วนะคะ ก็จะไปอาบน้ำหาอะไรทานนิดหน่อยแล้วก็จะนอนนะคะ เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันสู้ๆค่ะ